จอจี้นะครับได้มาบันทึกไว้แล้วนะครับก็คงจะออก อากาศทางทีวีพี่น้องได้ชมเดือนหน้าครับพี่น้อง ครับ
พระวัดองค์ราชบุตร คิดแล้วสุดกังขา เป็นสายโลหิตองค์กฤษดา ดูมีค่า มีค่าแม่ชื่อสิโร ชินี ดูท่าที เหงาหงอย เขาว่าแม่เป็นเมียน้อย ดูไม่ค่อย แข่งขัน ผมเฝ้า มองดูแม่เหมือนมี กระแส กดดัน
ขอบคุณเจ้าของรางวัล ที่มอบเป็นทานน้ำใจ จากผู้ชมหญิงชาย โบนัสกราบไหว้ ร้องเกิน10 นิ้วพนมก้มลงกราบ ให้คนดูแล้วเจ้าภาพจงเจริญ
นี่ครับอวยพรคนดูกับเจ้าภาพครับ เดี๋ยวฟังแล้วใครจะร้องไม่ต้องแย่งนะ
สิบนิ้วพนมกร แล้วร้องอวยพรให้เจ้าภาพให้คนสุขี มี ทรัพย์ ให้คนได้รับ รวยล้น โอ้พ่อเหรอ
กูเชียร์ไม่ได้ เออกูไม่ตอบก็ได้กูนั่งฟังเฉยๆกูขอโทษ
ให้คนได้รับ รวยล้น ให้คนมาควง พวงมาเก็บ เจ้าภาพอย่าเจ็บ อย่าจน
กูขอตบมือให้มึงได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวฟังพระเอกรายการจอดสิ
ครับรับสวัสดี น้องรับพี่ เดี๋ยวพ่อ ต้องสบาย คุณนา สุขสันต์เพื่อ จริง แต่ขออวยพร ให้ ก็ต้องหัว และทำให้ พี่ผัว แจ้
โอ้โห ใจด้วยคนดูง่วงนอนใหญ่แล้วมึงเนี่ย ครับขอบคุณครับมอบรางวัลให้ครับ
คนดูมีผัวลิเกแต่ก็ให้เบอร์พ่อมาอีก
น้องป้อนครับ
เฮ้ย
ครับขอบคุณนะครับไอ้โนเกียดูนี่ใครให้รางวัลบ้างเราต้องดูเนี่ยอ้าวหน้าเวทีครับไปรับรางวัลก่อน สำหรับคืนวันพรุ่งนี้แสดงที่จังหวัดพิจิตรครับวัดลงบัวนะครับสำหรับคืนวันพรุ่งนี้ นี่แหละตรงแยกโพประทับช้างเข้าไปครับวัดลงบัวนะครับคืนวันพรุ่งนี้
ไอ้สิงห์องค์วัน
พะยะค่ะ
มึงรู้ไหมวะทุกวันนี้กูสิงห์นวล อดกลุ้มใจไม่ได้
พระองค์กุ้มใจเรื่องอะไรพระองค์ท่าน
เวลาที่กูเจอหน้าแม่สิโรชินีเวลาใด หน้าตาแม่กูเศร้าหมองไม่ยิ้มแย้มเหมือนใครคนอื่นเขา ตายไป
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงพระองค์ท่าน
ขอลากันสักนิดครับกลับขอบคุณครับ
ผมนะครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางไกลกันสักนิดนะพี่น้อง ต่อเลยนครสวรรค์ก็เลี้ยวขวาไปทางเส้นพิษณุโลกนะครับ ไปถึงแยกโพธิ์ทับเท้าครับเนี่ย วัดโรงบัวครับคืนวันพรุ่งนี้
เครียดเรื่องอะไรนะพระองค์ท่าน
ก็แม่กู หน้าตาเศร้าหมองตลอดเวลามึงรู้ไหมวะที่แม่กูเป็นอย่างนี้เป็นเพราะอะไรกันวะ
หม่อมฉันรู้ดีพี่อ่ะหม่อมฉันคิดว่า หน้าตาเศร้าหมองที่ทุกวันนี้พระองค์ท่านเครียดหม่อมฉันเนี่ยได้ยินทหารเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมันนินทาเสด็จแม่พระองค์ท่าน ว่าเสด็จแม่พระองค์ท่านเนี่ยเป็นเมียน้อยนะพี่ค่ะ
รวมทั้งมึงด้วยใช่ไหม
เอาคุณเล็กอยู่ไหนครับ มาตรงแท่นหน่อยเหม็นกลิ่นของใหม่
มาแล้ว
ๆแท่น
ไหวโอ้ไม่เอา
ขอผมไม่ค่ะเสด็จแม่ เสด็จแม่เพื่อนเรื่องที่สิงห์องค์วันมาเล่ามา มันเป็นความจริงหรือเปล่าเพื่อน
เอาคุณเล็กอยู่ไหน
สิงหนวล จะฟังแม่ไว้ให้ดีนะลูกนะ ไอ้คำว่าเมียน้อย ไม่ว่าผู้หญิงคนไหน ตกอยู่ในสภาพนั้นแล้ว มันก็ต้องเสียใจไปทุกๆคนนั่นแหละลูก แต่แม่จะให้สิงหนวัฒน์รู้เอาไว้ ว่าแม่สิโรชินีคนนี้ ไม่ใช่เมียน้อย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เป็นเพราะเสด็จปู่ของเจ้าเพียงคนเดียว ยกอินันทยา ให้กับพ่อของเจ้า เราสองคน ก็เลยตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ไงล่ะลูก สิงหนุวัฒน์ฟังแม่ไว้ให้ดีนะลูกนะ
เรียกเขาเสด็จแม่
ถ้าบัลลังก์แห่งนี้ ลูกของแม่นั่งไม่ได้ ใครหน้าไหน มันก็นั่งไม่ได้เหมือนกัน
แม่พระองค์ท่านมีขนด้วย
เฮ้ย ไอ้พี่น้องฟัน
พะยะค่ะ
มึงได้ยินแม่พูดไหมวะ
ได้ยินพะยะค่ะ
แล้วแม่กูทำไงดีวะ
มันจะไม่ยากเลยนะพระองค์ท่านเสด็จพี่หน้าลานสามที่ลานสองสามลงไปหาเรื่องก่อนเลยพระองค์ท่าน
เฮ้ยมันจะดีเหรอวะ
มันต้องดีแล้วเราเกิดเป็นโกง
ถ้าอย่างนั้นเราทั้งหมดนี่ไปด้วยกันเลย
ไปนะพี่ค่ะ
ลมเอ้ยลม ลมหนาวมา ลมเอ้ยลม ลมหนาวมา
หนาวจนจะแข็งแล้ว
เดือน 11น้ำนองเดือน12ฝน ซา
ลมหนาวไปไหนอย่าให้ลมผมเลยครับ โอ้โห ดูเกียร์หลังครับ
แม่โอ้ยเหลี่ยมจัดแต่เด็กเลยนะมึงนะ
รายการจอจี้ครับเดินหน้าครับน้อง
หน้าหนาวก็เข้ามาใกล้คู่ใจอยู่ไหนไม่มา ผู้ชมเขาก็มีคู่อยากจะรู้ใครคิดเมตตาผู้หญิงต้องคู่ผู้ชายคุณยายคู่กับคุณตา
ไปรับรางวัลก่อน
วันนั้นรางวัล
แต่ผมเลิกชายขาดคู่จะรักคนดูจะมีใครเมตตาลมเอ้ยลมลมหนาวมา
อาเกียร์ละ
ลมเอ้ยลม ลมหนาวมาเดือน11 น้ำนองเดือน12ฝน
บินไงเนี่ย
ซา
ลำเข้าด้วยอ่ะ
ชมการแสดงกันต่อไปครับหญิงและกันสว่างครับ
ขยันทำลิเกกันจัง
กองบัลลังทรราช และสำหรับฉากต่อไปครับจะพาพี่น้อง